ดูภาพ มันมีเช้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมา มันเหมือนกับตื่นขึ้นมา ปกติเราก็ตื่นขึ้นมายามเช้าทุกเช้าอยู่แล้ว แต่นี่มันเป็นการ ตื่นซ้อนตื่น มันตื่นเช้าขึ้นมามันเห็นโลกบางอย่างเนี่ยนะ ที่เราเนี่ยอยู่นี่แหละ มันมองเห็นตามความเป็นจริงว่า เรามีชีวิตไม่นาน เราตื่นขึ้นมามองเห็นเนี่ยเพราะเรามีตา ตาที่เรามองเห็นนี่แหละ มันเป็นเครื่องยืนยันรูปให้มันไปปรุงแต่งในจิต คราวนี้เนี่ย รูปที่มันยืนที่มันปรุงไปปรุงแต่งในจิตเนี่ย มันมองเห็น แล้วมันก็ ขาดหายไป มันจบไป แล้วเราก็ดูรูปใหม่ ทิศทางใหม่ แล้วก็หายไป จบไป มันตื่นขึ้นมาแล้วมันมองเห็นชัดว่าเราเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่นานนะ เราอยู่กันไม่นาน เราอยู่กินเวลาเป็นปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี 50 ปี 100 ปีอะไรแล้วแต่ แต่สรุปแล้วก็คือมันก้าวไปสู่ในทิศทางที่มันไม่นาน และก้าวไปสู่ความ พรากจาก คนเราทุกคนเนี่ยต้องก้าวไปสู่ความพรากจาก ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะ อย่างที่วันหนึ่งข้าตื่นขึ้นมาเห็นชัดว่า ชีวิตทุกคนเนี่ยต้องพรากจาก และมันไวมาก แต่ที่เราดูไม่ไวเพราะเราลงไปเสพมันอยู่ เราอยู่สมมุติวันต่อวัน เดือนต่อเดือน ปีต่อปี มันก็เลยดูช้า แต่จริงเราไวมาก นี่ข้าล่วงเลยมา50กว่าปีแล้ว ครึ่งร้อยกว่าไปแล้ว เนี่ย มันไว สังขารก็ล่วงโรย มันไปไกลแล้ว เราฝืนมันก็ไม่ได้ กลับคืนไปก็ไม่ได้ การตื่นขึ้นมาเห็นสิ่งเหล่านี้ก็หมายความว่า มันก็มีเหตุปัจจัยเก่าที่เรามีประสบการณ์อยู่แล้ว อย่างเช่นเรื่องของท่านอั๋นที่เสียชีวิตไปแล้วได้กลับมาได้คุยกับข้านะ ข้ามองเห็นชัดว่า ท่านอั๋นที่โดน อุบัติเหตุจนขาเสียเนี่ย ใช่ไหม เขาก็เลยกลายเป็นพลังงานและวิญญาณที่ขาเสียด้วย นั่นเพราะว่าเขามีตาเห็นขาเขาเสีย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไป แต่เขาไม่รู้ว่าหัวเขาก็เละด้วยเหมือนกัน ที่ไปกระแทก ข้างหน้าแล้วหันกลับมา หัวเละยุบไปเลย แต่เขาไม่ได้เป็นวิญญาณที่หัวเละ เพราะไม่มีอายตนะตัวไหนไปบันทึก มันข้าเห็นชัดถึงว่าสิ่งที่เราอยู่ทุกวันนี้มันบันทึกด้วยอายตนะ ก็คือบันทึกด้วยตาหูลิ้นจมูกกาย และอารมณ์ที่เรา ปรุงแต่ง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราต้องแก้ไข เรื่องราวต่างๆตั้งแต่ตอนเรามีชีวิตอยู่ ขณะเรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันสามารถบันทึกได้งั้นเราบันทึกสิ่งดีๆได้ คำว่าสิ่งดีๆเนี่ย มันเป็นสมมุตินะ มันไม่ใช่ความจริง วันนี้เรายังมีถั่ว นี่คือความจริง ถั่วเนี่ย มันมีเหตุปัจจัยของมัน ที่จริงมันมีเขาเรียกว่า มันมีชื่อเรียกของมันในภาษาสมมติก็คือบาลีเขาเรียกว่าสัตตานังก็คือ รูปใดรูปหนึ่งที่ตาผัสสะ แล้วเราไปให้ค่าแล้วเรียกมันว่าถั่ว คราวนี้ ไอ้ขั้นตอนนั้นเราไม่กล่าวถึงเราถึงเนื้อถั่ว เพราะถั่วเนี่ยเข้าปาก เรารู้สึกไง มัน มีความกรอบกรุบนุ่มถูกต้องไหม เราเคี้ยวเนี่ยเราเสพรูปถั่วที่เห็น เสียงที่เรียก รสที่ภาษาลิ้นกลิ่นที่ภาษาจมูก ความนุ่มอ่อนแข็งกรอบกรุบที่ภาษากายวิญญาณ แล้วก็ ความรู้สึกพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจ ที่มันผ่านกระบวนการเหล่านี้ไปสู่ มโนจิต และปรุงออกมา เมื่อจบกระบวนการแล้ว มันก็ไปอยู่ในภวังค์ ถั่วนี่ไม่มีแล้ว ถั่วนี่ไม่มี ที่มีก็คือความทรงจำแห่งถั่วที่เราเคยกินเห็นไหม เพื่อที่จะไปทะยานอยาก ไปหาถั่วมากิน และรู้ว่านี่ถั่วมันจะมีกระบวนการเหล่านี้ คราวนี้เนี่ยคนเราเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยขอดีต่อกันนะ การผัสสะเงี้ยผัสสะด้วยกัน ถ้าแกย้อมด้วยความอาฆาตกันย้อมด้วยการ มุ่งร้ายกัน โดยตัวเองเป็นผู้ปรุง บางทีเราไม่รู้หรอก แกทำอะไรเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาทำอะไรแต่เราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปยัดเยียดให้คนอื่น แล้วคิดว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นด้วยเหตุปัจจัยต่างๆที่เราเข้าใจว่าเขาเป็นของเขาอย่างนั้น โดยที่เราไม่เข้าใจว่า เขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรา มโนเขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเลยก็ได้ อาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้แต่เราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปครอบงำเขาแล้วเราก็โกรธเกลียดเขา <coughs> บุรุษหรือสตรีที่ย้อมมาในแนวอย่างนี้นะ มันจะย้อมหัวใจของเราเป็นคนที่มีอาฆาต พยาบาท ตายไปก็มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นอสุรกายท่าน เราไม่สามารถเป็นเจ้าของจิตใจด้วยตรรกะแห่งเราว่าเราเป็นคนดีได้หรอก เพราะเราย้อมในทางมืดมน ที่ไปเพ่งโทษผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่ตัวเองรักต้องระวังเพราะว่ามันถึงทิฏฐิได้ง่าย แต่คนอื่นดีได้ทั่วยังไงก็ได้ โอบอ้อมอารี แต่คนที่ตัวเองรัก ทำร้าย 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 นั่นไม่ใช่ความรัก เรารู้สึกไหม เพราะว่าเราต้องการให้เขาอย่างยิ่งใหญ่ ขณะเดียวกันก็ทำลายอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันสำหรับคนที่ตัวเองรัก และเรามองตรงนี้ไม่เห็น และนั่นแหละ ตัวเองกำลังย้อมสิ่งนี้เข้าสู่ใจตัวเอง ให้มันเป็นความทรงจำ เพราะงั้นถั่วหมดไปแล้ว ถ้าเรานึกถึงถั่วก็นึกถึงความกรุบกรอบหอมมัน แต่ไม่มีถั่วแล้ว มันเป็นความทรงจำ มนุษย์เหมือนกัน ตอนนี้เราผัสสะกับสิ่งดีๆ สิ่งเลวๆ จิตมันไม่ได้แยกนี่ดีนี่เลว ธรรมชาติไม่ได้แยกดีแยกเลว ดีเลวเกิดจากเราที่ให้ค่าและสมมุติขึ้นมาว่ามันดีและมันเลวเท่านั้นเอง คราวนี้เนี่ย ไอ้ดีเลวเนี่ย เราอะ แม้จะเป็นผู้ให้สมมุติ แต่เราต้องการสิ่งดีๆ แต่ขณะเดียวกันเราก็ย้อมสิ่งเลวๆให้กับหัวใจเราโดยไม่รู้ตัว เพื่อได้ดั่งใจเรา เรารู้สึกดีๆกับเขา ก็คุยกับเขาดีๆ แล้วก็นำความดีๆนั้นน่ะ รู้สึก ถึงความ ดีงาม อิ่มเอิบใจ เกิดแสดงความรักใคร่ เราจะทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกดีต่อกัน เพราะมันจะย้อมให้เรามีจิตใจไปทางที่ดี แม้ดีนั้นจะเป็นสมมุติ แต่มันก็ย้อมไปทางที่ดี ทำให้เราไม่ทุรนทุราย คราวนี้ความดีนั้นที่เราย้อมมันก็หายไป จางคลายหายไป มันไม่มีแล้ว ที่มีคืออะไร ความทรงจำ เรามีความทรงจำดีๆกับใครสักคน มันจะดีตลอดไป แต่ถ้าเรามีความทรงจำเลวๆใครสักคน มันก็เลวตลอดไป คราวนี้ถ้าเราย้อนมาทางดีและเลวเนี่ย มันก็บันทึกหมด พอมันบันทึกหมด มันก็จะตกไปอยู่เป็นวิญญาณที่ ไม่ได้แก้ไขตัวเอง ก็เป็นวิญญาณที่มันทุกข์เพราะความอาฆาต ทุกข์เพราะความเกลียดชัง ทุกข์เพราะความโกรธแค้น เพราะเราย้อมตั้งแต่ขณะที่เรามีเครื่องบันทึก เราไม่ย้อมสิ่งดีๆไป บางครั้งเราย้อมสิ่งดีๆสำหรับคนทั้งหลาย แต่เราไม่ย้อมสิ่งดีๆสำหรับคนที่เรารัก เราโง่มาก คนที่เรารักเนี่ยมันพิเศษอยู่แล้ว จะเป็นลูก จะเป็นสามี เป็นพ่อ เป็นแม่ เรารัก แต่บางครั้งความรักอะทำให้เราเกลียดชังเขาเพราะเราต้องการให้ได้ดั่งใจเราไง และเราก็ครอบงำความคิดเราใส่เขา เราไม่เคยมองว่าเรายังเป็นคนที่ต้องการและมักมากด้วยตัณหาที่เกิดจากใจไม่รู้จบดวงนี้โดยไม่ได้รับการแก้ไข เรามัวแต่แก้ไขให้คนอื่น นี่คือคนทั้งหลายเป็นอย่างนี้ และส่วนมากเป็นกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันที่ข้าตื่นขึ้นมาเห็นความจริงว่าเราอยู่กันไม่นาน เราไม่ควรที่จะอาฆาตต่อกัน เราไม่ควรที่จะโกรธเกลียดต่อกัน แน่นอนเราก็อยู่ไปตามตรรกะแห่งสมมุติที่เรา เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ แต่รู้ เรียนรู้อย่างรู้จักมัน รู้จักเขา รู้จักเรา รู้จักใจเขา รู้จักใจเรา เราต้องการอะไรอ่ะ ข้าต้องการให้โอแบบเล่นกับข้ามาก เหมือนกับพ่อกับลูก เพราะงั้นง่ายกว่าเมื่อที่ข้าเล่นกับโอแบบ พ่อกับลูก แทนที่จะรอให้โอมาเล่นกับข้า โอว่าไหม เพราะว่าข้ารู้จักมัน เมื่อรู้จักมันเราก็มีความรู้สึกดีต่อกัน ให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน ไม่ไป ทำอะไรที่มันไม่ดี ไอ้ที่ไม่ดีทุกคนก็มีทั้งนั้นแหละ แต่เราตักเตือนกันได้ เราคุยกันได้ คุยด้วยความดี ด้วยใจที่มันรัก กับหวังดีด้วยการตำหนิผิดกัน ถูกต้องไหม เพราะสุดท้ายแล้วมันก็มีแต่ความทรงจำ เพราะสิ่งดีๆเหล่านั้นที่เราผัสสะและการเสพนั้นมันจบไปแล้ว มันก็เหลือแต่ความทรงจำ ไอ้ความทรงจำที่มันอยู่ในภวังค์เรานี่แหละ เมื่อกายเราแตก มันก็จะกลับเข้าไปอยู่ความทรงจำของมัน มีแต่ความทรงจำ และความทรงจำนั้นไม่เป็นความจริงไงล่ะ ความทรงจำนั้นคือไม่ใช่ความจริง ก็เหมือนถั่วข้ากินนี่คือความจริง เอาแค่การเนี่ยคือความจริง ผัสสะด้วยรูปรสกลิ่นเสียงเรียบร้อย นี่ความจริง พอถั่วกลืนลงไปแล้ว ทิ้งไปแล้ว ภวังค์จิตมันอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยมาเป็นความทรงจำ เพื่อที่ยันอยากไปหาถั่ว อย่าบอกนี่คือถั่ว เรารับไม่ได้ เพราะมันบันทึกถั่วต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมบันทึกด้วยรูป เนี่ยกลิ่นอย่างเงี้ยเรียกถั่ว ไม่ใช่ มันบันทึกกลิ่นแบบถั่ว รสแบบเนี้ย เนี่ยถั่ว นี่มันลำไยอ่ะ ถั่วต้องอีกแบบหนึ่งเห็นไหมมันมีสัญญาของมันแยกแยะแล้วนี่ถั่วก็ต้องมีรูปรสกลิ่นเสียงอย่างนี้ ลำไยก็มีรูปรสกลิ่นเสียงอย่างนี้ โอก็มีรูปรสกลิ่นเสียงอย่างนี้ กิ๊กก็มีรูปรสกลิ่นเสียงอย่างนี้ ถูกต้องไหมฮะ ฝ้ายก็มีรูปรสกลิ่นเสียงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมันจะมีบันทึกสัญญา เป็นช่องเป็นช่องของใครของมัน บางครั้งเราหยิบนี้ขึ้นมา เอ้ยนี่ของโอ เรารู้ได้ไง ก็รู้ดูจากสัญญาที่มันบันทึก มันเป็นความทรงจำ แต่มันไม่ใช่ความจริงไง ความทรงจำไม่ใช่ความจริง เพราะงั้นเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปอยู่บนความไม่จริง มันเป็นอยู่ความทรงจำ งั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราควรบันทึกสิ่งดีๆ ย้อมสิ่งดีๆ ระหว่างกันและกัน เพราะยังไงเราก็ต้องจากกัน ข้าตื่นขึ้นมาเห็นความจริงข้อนี้ ตอนนี้ข้าก็เข้าใจเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราที่อยู่อย่าง เงียบงัน อยู่อย่างสงบ ไม่สนใจ ไม่เอาอะไร มาอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น ก่อนที่ชีวิต ที่เราเหลืออยู่บนโลกนี้จะหมดไป แสงเทียนแห่งชีวิตมันมีความสว่างไสวที่เราสามารถมองเห็นอะไรได้เยอะแยะ แต่บุรุษผู้ไม่เข้าใจ แสงเทียนที่มีความสว่างไสวแห่งชีวิตเนี่ย มันย่อมดับไปเพราะความมืดมนที่ยังไม่ได้ออกไปจากเส้นทางที่เราจะควรออกไปเลย เมื่อไหร่ที่แสงเทียนแห่งชีวิตดับลง ทุกอย่างจะมืดมน และเราจะไปไหนไม่ได้ เราอยู่ความมืดที่เราไม่เคยขยับและไม่เคยแก้ไขอะไรในขณะที่มันยังมีความสว่างไสวที่จะมองเห็นได้เลย เนี่ยคือความมืดมนแล้วก็โมหะตัวหนึ่งที่เราหลงเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ก็ขอให้ตื่นขึ้นมาสักครั้งแล้วกัน ขอสาธุคุณสวัสดีวันนี้